สวัสดีค่ะ อยู่กับโรสลี่คนดีคนเดิมของเพื่อนๆอีกแล้วนะคะอ่ะวันนี้เราอยู่ที่หน้าเกม Bikini Parradise นะของค่าย PG เกมนี้โรสลี่ไม่เคยเล่นเลยนะเพื่อน ลองเข้าไปดูกันอ่ะ ลักษณะเกมจะเป็นประมาณนี้นะครับ มาดูตารางการจ่ายก่อนนะคะอ่ะ รูป scatter ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแผ่นกระดานโต๊ะขึ้นแพงสุดนะรองมาจะเป็นแก้วค็อกเทลเป็นแว่นเป็นปลาดาวแล้วก็เป็นผ้าเช็ดตัว ประมาณนี้นะคะ ลักษณะตัววายจะมีเป็นรูปผู้หญิงใส่บิกินี่นะโอ้โห หุ่นแซ่บเวอร์อ่ะ scatter 3ตัวนะคะ มา เกมนี้ไม่มีซื้อเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะอนุญาตกดล้างหน้าไปสัก3ที โอเค อ่ะ ขอเริ่มต้นที่ bet 20ก่อนแล้วกันนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาลุยกันเลย โอเคดอกแรกมาแล้ว216 บาทนะคะ ไม่รู้นะคะวันนี้ว่าจะหา scatter ให้เพื่อนดูได้หรือเปล่า ภาพมันสวยมากเลยนะเพื่อน โอเคอยู่นะภาพโอเคนะไม่แย่ น่าจะเป็นเกมที่เก่าแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่เคยเล่นเลย โอเคค่ะ ไปกันต่อนะคะไปกันต่อที่50นะคะ bet 50 bet 50ขอ30หมุนค่ะรุย อ่ะขออนุญาตปิดเทอร์โบให้เพื่อนดนดูกันเป็นเพื่อนกันนะคะ เอมา scatter 3ตัวนะคะเพื่อนถึงจะเข้าหมุนฟรีนะ3ตัว3ตัว จะได้หรือเปล่าวันนี้โรสลี่ก็ไม่รับประกันนะคะว่าจะทำให้เพื่อนๆได้เหมือนเดิมหรือเปล่าวันนี้ค่อนข้างดวงไม่มานะ แล้วเราเอาทุนมาไม่เยอะนะ เราต้องเก็บไว้ทำคลิปให้เพื่อนดูหลายๆคลิปนะคะ ไม่งั้นเข้าเนื้อแย่เลย อ่ะมา scatter มาได้หรือเปล่า เขาจะให้เราไหมคะเพื่อน bet 50นะ แห้งนะ2ที่ค่ะ3ที่สุดท้าย โอเคค่ะ ไปกันต่อ ขออนุญาตใช้เทอร์โบแล้วนะคะเพื่อความรวดเร็ว ยังนิ่งอยู่นะ โอเค งั้นเพื่อนมันจะมาปะ ยากว่ะ scatter ยากมากเลยนะ ขออนุญาตลด bet หน่อยแล้วกันนะคะ ถ้าเผื่อมันไม่มาให้นะ เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะโดดกระโดดไป bet สูงนะ กดไปเรื่อยนะคะ ตอนนี้กดไปเรื่อยเลย โอ้โห มา มันต้อง มา3ตัวนั้นเพื่อนมันถึงจะหมุนให้เรานะ มาแค่นี้ไม่หมุนนะ อยากหา free spin ให้เพื่อนดูอ่ะ เดี๋ยวเรากดไปเพลินๆเลื่อนไปก่อนนะคะ รูปสวยนะ รูปสวยใช้ได้เลยนะ แต่ไม่แนะนำสำหรับคนทุนน้อยนะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแตกเท่าไหร่นะ ถ้าเอาทุนมาน้อยเนี่ย น่าจะได้เล่นแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ อ่ะ 30 โอเค ประมาณนี้ scatter ยังไม่มานะเพื่อน เราจะใช้เวลาเท่าไหร่กับการหา scatter นะคะ เรามาลุ้นกัน กำลังใจให้โรสลี่ด้วยนะคะ โรสลี่คนนี้คนเดิมของพี่ๆไง อยากได้ scatter อะค่ะ ได้ไหมคะวันนี้ วันนี้ scatter ได้ไหม วันนี้ไม่ได้เห็น scatter เข้าฟรีมานานแล้วนะ สำหรับเกมที่ต้องซื้อไม่ได้มี scatter ให้ซื้อนะ ไม่มาเลยว่ะเพื่อน ถ้าวันนี้ไม่ได้ดู scatter ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ดวงไม่มาจริงมือตกไปเยอะนะ ขาดทุนไปเยอะ ยับอยู่เหมือนกันนะ เพื่อน ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โรลลี่ด้วยนะ งั้นไม่มีแรงทำต่อนะคะ เริ่ม energy เริ่ม drop นะ ด้วยความที่ ไม่ได้ free spin เลยนะสำหรับเกมที่ไม่มีให้ซื้อนะ ดวงไม่มาจริง มันมาแต่สองนะ มาแต่สองไม่ได้นะ มาแต่สองไม่ได้นะ โห ยากว่ะเพื่อน โอเคค่ะ สุดท้ายแล้วนะ เพื่อนๆไป50หมุน ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะคะ เท่านี้ไม่ได้ดู scatter ของเกมฟรีเกมนี้ก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ ขออภัยด้วยจริงๆนะ36นะ เป็นร้อยนะ โห ยับอยู่นะ ว่าไป scatter มาได้ไหม ลงทุนขนาดนี้ scatter มาได้ไหมคะ ลงทุนขนาดนี้ ดูทรงจะยากนะเพื่อน โห ไม่จ่ายเลยเพื่อน โห ผมจะช้า Oh my god Oh my god Oh my god แต่หมุนสุดท้ายค่ะ Oh my god Oh my god Oh my god โอ้โห ไม่ให้เราเลยว่ะ มันเป็นยังไงเพื่อน ยังไงดีคะเพื่อน เราจะสู้ต่อหรือเราพอกันก่อนไหม หรือยังไงดี โอ้เกมนี้ยากกว่า โอเคค่ะเพื่อน เกินงบเรามาเยอะนะ เสียไปเยอะเลยนะ ก็สำหรับเกมนี้ก็ ถ้าใครสงสารแล้วรีก็กดไลค์เป็นกำลังใจ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับเกมนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สู้มันไม่ไหวหรอก สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ